เร็วระวัง
เกือบไปแล้ว ขอบใจน้องหลายๆเด้อ
ริวเป็นยังวะเนี่ย บอกเราเป็นบอเวลาข้ามถนนอย่าเล่นโทรศัพท์
นี่น้องรู้ซื้อพี่ได้จังไดแถมยังรู้อีกว่าพี่มักเล่นโทรศัพท์เวลาข้ามถนน
ไผ่น้องเธอริวเบิ่งดีๆจำเขาว่าไรตีเขาเพื่อนรักเธอเลยเด้
อย่ามาว่ามั่วๆแถวนี้เด้อน้อง ใส่บ้านอยู่ใส่เดี๋ยวพี่ไปส่ง
เขาว่าได้ว่ามั่วๆเด้อริวเขาแพทมูเธอแหมจำเขาว่าได้ตี
อย่าเว่าเล่นแบบนี้อีกเด้อ แพทหมู่พี่ตายไปตั้งหลายปีแล้ว น้องสิเป็นแพทไปได้จังไดเดี๋ยว น้องรู้จักหมู่พี่น้ำติ น้องเป็นผู้ใดกันแน่เนี่ย
เขาตายแล้วเขากลับมาเกิดใหม่นี่เด้ริว กลับมาแล้วเนี่ย
เป็นไปบ่ได้ดอก คนตายแล้วสิกลับมาเกิดใหม่ได้จังใดบ่มีทาง
เธอต้องเชื่อริวมันคือเรื่องจริงเขาแพท
บ่เชื่อน้องยังมาตั๋วพี่อยู่นี่ พี่บ่เชื่อดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวริวเดี๋ยว
มันสิเป็นไปได้ติวะ คนที่ตายไปแล้วสิกลับมาเกิด แล้วก็ยังจำทุกอย่างได้แบบนี้เนี่ยนะ แต่ว่าถึงแพทแล้วก็คิดฮอดคือกันเด้เนาะ
เงาตินี่เด้เขามาเล่นน้ำแล้ว
เฮ้ย มาได้จังไหนเนี่ย แล้วรู้จักบ้านพี่ได้จังไหน
ก็บอกเราว่าเขาคือแพทเธอกับเสื้อเขาเราหลิว
อีหยังมันสิบังเอิญปานนั้น มันบ่มีดอกบ่เชื่อ เรื่องเหลือเชื่อขนาดนี้อะบ่เชื่อดอก
แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วได้หลิว
ไร้สาระน้องกลับบ้านไปกินนมนอนไป
กินเห็นอย่างโบดี้แห่งสูขนาดนี้หุ่นนางแบบอยู่แล้ว
กินแต่ของบ่มีประโยชน์ไรแพท เดี๋ยวก็อ้วน นมนะรู้จักกินแน่
กินเฮ็ดหยังบ่จำเป็นดอก บอดี้ให้ขนาดนี้ สูงหุ่นนางแบบอยู่แล้ว เธอเตี้ย เธอก็กินไปเปียงหลิว
มันก็แค่บังเอิญ น้องกลับไปได้แล้ว
ถ้าเบื้องหลอดเขาสิมาหาเธอจนเสื้อเขาเลยริวสิไปสายเขาซื้อขนมที่เธอมักมาฝาก
น้องอีกแล้วติ
นี่ขนมที่เธอมักเลย
น้องรู้ได้จังไดว่าพี่มากินหยัง
ริวเขารู้ได้ว่ามันเหลือเสื้อแต่เธอเสื้อเขาเด้อเขาคือแพทอิลี
ความจริงน้องก็มีหลายอย่างคล้ายแพทเดะแต่มันสิเกิดขึ้นได้อีหลีติบ่น่าเชื่อบ่มีทางเป็นไปได้ดอก
เอาโทรศัพท์เธอมานี่
น้องรู้รหัสพี่ได้จังไดพี่บ่เคยบอกไผเลย บอกแต่แพทไว้คนเดียว
ก็เฮาคือแพท
นี่น้องเป็นไผกันแน่ คือรู้เรื่องทุกอย่างหมดเลย
เฮาบ่ได้ตั๋วอีหลีเด้หลิวเฮาคือแพท เธอเชื่อเฮาเด้อเฮาเป็นหมู่เธอ
ถ้าเธอเป็นหมู่เฮาอีหลี เธอต้องจำโค้ดลับของเขาได้
สัญญาว่าเราจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป
สัญญา
สัญญาเฮาสิเป็นหมู่กันตลอดไป
แพท แพทอีหลีติเนี่ย
เฮาบอกแล้วว่าเฮาคือแพทอีหลี
มันสิเป็นไปได้จังใดเธอกลับมาได้จังใด
เฮาเคยสัญญากับเธอไว้เด้ว่ามื้อหนึ่งเฮาสิกลับมา
แพท เธออย่าเพิ่งทิมเขาไปเลยเด้อ เธอสิทิมเขาไปอีหลีติ
คนเราเกิดมามันก็ต้องตายนั่นล่ะหลิว ถึงเราสิจากเธอไป เราก็จากไปแต่โต แต่เราก็สิอยู่ในความทรงจำเธอตลอดไป เราเชื่อว่าจักมื้อเราต้องพบกันอีก เราสัญญาว่าเราสิกลับมาหาเธอแน่นอน
แพท แพท แพท
เฮากลับมาแล้วเด้อหลิวเพื่อนรัก
อิจฉาได้เกิดใหม่เป็นเด็กน้อยเฮาก็เฒ่ากว่าเธอตัว
โอ๊ยกำลังซึ้งๆ
เฮาดีใจเด้อที่ได้เพื่อนรักกลับมา